สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากลับมาในคลิปรีวิวกันอีกแล้วนะ cleansing balm จาก Banila Co นะคะ ชื่อว่า clean it zero นะคะ เป็นตัวนี้คือจริงๆอะตัวนี้คือแบบใช้มาแบบนานมากๆแล้วอะแต่ไม่ได้หยิบมารีวิวจนแบบมันจะหมดละนี่ดูได้นะคะ ในกระปุกคือโบเบมาก ไม่พูดเยอะนะคะ ถ้าใครพร้อมจะดูแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าใช้ตัวนี้เนี่ยใช้ยังไงนะคะสำหรับ Banila Co ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าใช้ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะเลย มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือ Elemis ที่ปั๊บเคยทำรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนั้นเนี่ยเนื้อค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อที่แบบเหลวกว่านี้นะคะ อันนี้คือเขาจะเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อบาล์มเลยนะคะ คือจะเนี่ยจะไม่มีความไหลหยดอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดนะคะ ก็คือสามารถนวดนะคะ เนื้อผลิตภัณฑ์ลงไปบนผิว เสร็จปุ๊บเราก็ไปล้างน้ำออกได้เลยง่ายมาก อันนี้ง่ายดายสุดๆนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าซื้อช่วงโปรโมชั่นคือคุ้มสุดอะไรสุด เพราะว่านางจะชอบมีโปรแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็จะใช้ดีมาก ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง cleansing balm ที่แบบใช้ดีนะคะ ปั๊บชอบเหมือนกัน สังเกตได้ว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ใช้จนหมด เดี๋ยวเราดูเนื้อกันก่อน เนี่ยคือเนื้อมันคล้ายๆแบบน้ำมันมะพร้าวตอนแข็งอะเป็นอย่างนี้ปั๊บก็จะใช้ประมาณเท่านี้แหละต่อการล้างหน้าหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้จะใช้วันที่แต่งหน้าค่อนข้างไปทางหนักนะคะ มันเพราะว่ามันจะละลายเมคอัพได้ดีกว่าเป็น cleansing water นะคะ เพราะว่าอันนั้นนะถ้าใช้ cleansing water วันที่แต่งหน้าเยอะๆอะมันจะต้องเช็ดหลายรอบ และหน้าเราก็จะต้องโดนสำลีรบกวนหลายรอบอะไรเงี้ย อย่างน้อยๆเราเอา cleansing balm ตัวเนี้ยลงไปก่อนนะคะ ลบออกชั้นหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอา micellar water อะเช็ดตามก็ได้ ก็เนี่ยเอาเอามาลงผิวแล้วก็นวดวนได้เลยค่ะ แล้วคือแบบชอบ feeling เวลาเวลาล้างหน้ากับ cleansing balm อ่ะมันมันจะรู้สึกแบบบางทีเรานวดนวดแล้วก็สิวเซียนก็หลุดออกมานะ รู้สึกว่าดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอเว้นแบบเดี๋ยวปากเราใช้เราใช้ไวป์เช็ดว่าถูไปเลยถูไปเลย แต่จริงๆ ตรงบริเวณตานะคะ ถ้าใครกลัวแบบว่าตามันจะมัวมัวอยู่พักหนึ่งอ่ะก็ใช้ cleansing ธรรมดาเช็ดก็ได้แบบ eye remover lip remover เอาออกไปนะคะ ก็จะได้แบบตามันก็จะได้ไม่เบลอนะเนี่ยแล้วก็เนื้อมันแบบออกง่ายมาก แล้วตัวนี้นะคะ พอเรานวดเสร็จใช่ไหม เราก็เอาไปโดนน้ำนะคะ ก็คือเอาน้ำเนี่ยมามาล้าง มันจะแตกตัวกลายเป็นน้ำนมในการที่เอาเมคอัพออกนะคะ ดีเหมือนกันตัวนี้ดี แล้วก็ไม่แพงมากนะคะ ไม่แพงเท่ากับ Elemis นะ Elemis จะมีความแพงกว่า แล้วก็ปั๊บรู้สึกว่าเขาจะใช้ยากกว่า เพราะว่าเขาจะมีความแบบต้องเอาผ้าเอาอะไรมาเช็ดเพื่อที่จะให้มันหมดจดอะค่ะ อันนี้รู้เลยว่าเออถ้าเราละนวดเสร็จไปโดนน้ำอะมันหลุดออกหมดเลยกับน้ำนะคะ มันมันดีมันดีอันเนี้ยอันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาล้างหน้าให้ดูซะเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าถูลิปออกไหมนะคะ ออกสิทำไมจะไม่ออกไหนดิแล้วก็รุ่นที่ปั๊บใช้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นสีชมพู ก็คือรุ่น original ล้างหน้าก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวปั๊บขอไปล้างหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดต่อ <laughs> เนี่ยก็คือพอโดนน้ำปุ๊บมันก็จะเป็นน้ำนมอย่างเงี้ยโอเคทุกคนอันนี้คือหน้าสดนะคะ หลังจากที่ไปล้างน้ำมาเมื่อกี้นะหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาแบบไวป์นะคะ มาเช็ดหน้าดูว่ายังมีเครื่องสำอางเนี่ยที่หลงเหลืออยู่อีกเยอะมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นว่าใครที่แบบเคลนหน้าครั้งเดียวอ่ะมันจะสะอาดจริงหรือเปล่า นี่ สะอาด สะอาดเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมเฮ้ยว่าบาปมันสะอาดอยู่นะ นี่ไม่มีเลย ไม่ติดเลย ไม่มีอะไรติดเลย สะอาดหมดจดมาก แต่ว่าอยู่ดีนั่นแหละ เราก็ถ้าใครเป็นสิวนะคะ เหมือนแบบแบบปาบาเป็นสิว ก็จะแบบส่วนใหญ่จะ double cleanse ตลอด ก็คือหนึ่งรอบ แล้วก็ต้องเช็ดอันเนี้ยอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ มันจะได้ไม่มีความอุดตันอยู่บนผิวนะคะ ไม่อย่างนั้นสิวเรามันก็จะแบบว่าหนักไปกันใหญ่ ช่วยลดความรุนแรงนะคะ คนที่เป็นสิวแล้วก็แต่งหน้าก็ต้องล้างให้สะอาดแบบนี้แหละ มีนิดนึงตรงนี้อาจจะแบบว่าตอนล้างล้างไม่ดีนะคะ ตรงข้างๆขอบๆอะไรเงี้ยกลัวผมเปียกเมื่อกี้นะ แต่ว่าเห็นไหมตรงบริเวณเนี้ยหมดเลยหมดจดมากอ๋อดีค่ะ ก็เอ่ออย่างที่ปั๊บบอกว่าปั๊บใช้สูตรสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นกระปุกใหญ่แล้วก็เป็นสูตร original ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็แหละก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังแบบว่าจะเปิดใจลองใช้ cleansing balm นะคะ จากที่ปกติใช้แค่แบบ cleansing water อยู่อะไรเงี้ย เออ ก็ลองเปลี่ยนมาใช้ cleansing balm ดูบ้างนะคะ จะได้ให้ผิวหน้าเนี่ยพักจากสำลีบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าการที่แบบเราเช็ดกับสำลีเยอะๆทุกวันนะคะ หน้ามันก็จะแบบว่าเกิดริ้วรอยนะ เพราะว่าสำลีมันก็แบบเสียดสีบนหน้าอะไรเงี้ย วันนี้ดิฉันก็จะขอไปพักด้วยแล้ว เพราะว่าหน้าสดมากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบกันนะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ปั๊บทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ วันนี้ปั๊บไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย